สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ บทบรรณาธิการของหนังสือพิมพ์แนวหน้านะครับวันนี้ก็ตรงกับฉบับวันพฤหัสบดีที่31เดือนสิงหาคมปีพุทธศักราช 2566 ให้ชื่อว่าจะดีจะชั่วอยู่ที่ตัวทำ จะสูงจะต่ำอยู่ที่ทำตัว จะนักโทษหรือเทวดาก็คนโกงหนีกบินเมืองอยู่ดี เนื้อหาใจความเนี่ยเริ่มต้นอย่างนี้นะครับ รัฐนาวานิดหนึ่งหรือว่าเศรษฐาหนึ่ง จะอยู่หรือจะไปนานแค่ไหนเนี่ยไม่ใช่แค่ความสามารถในการบริหารงานของนักธุรกิจมือพระกาฬที่ประสบความสำเร็จอย่างยิ่งในอุตสาหกรรมอสังหาริมทรัพย์อย่างเศรษฐาทวีสิน หรือความโลภลุ่มหลงหยิ่งพยองของเหล่าเสนาบดีที่มองว่าระบอบทักษิณจะฟื้นคืนชีพจนสร้างความเชื่อมั่น แค่นี้ยังไม่เพียงพอครับ สามัญสำนึกของนักโทษคดีทุจริตคอร์รัปชัน ซึ่งถูกยกให้เป็นเทวดาในใจเขา และนักโทษเทวดาคนนี้เนี่ยก็เดินทางกลับมาประเทศไทยเมื่อวันที่ 22 สิงหาคมเนี่ย ตรงนี้ถือเป็นประเด็นที่สำคัญอีกประเด็นหนึ่งนะครับ การเดินทางกลับประเทศไทยในคราวนี้ดูเหมือนว่าพฤติกรรมกับเสียงเห่าหอนเนี่ย จะแสดงอย่างชัดเจนว่านักโทษชายทักษิณไม่พร้อมที่จะเข้ามารับโทษทัณฑ์เพื่อแลกกับการแบ่งอากาศบริสุทธิ์หายใจในทุกตารางนิ้วของราชอาณาจักรไทยด้วยสามัญสำนึก แต่ตรงกันข้ามครับ กลับได้รับอภิสิทธิ์ที่ไม่สมควรนะครับเช่น ไม่ต้องกล้อนผมอย่างนักโทษชายคนอื่นๆที่เป็นผู้สูงอายุ เช่นถูกคุมขังเพียงไม่กี่ชั่วโมงจากโทษทัณฑ์8ปีก็สามารถออกมานอนทอดกายนอนเอกเขนกบนฟูกอย่างดีวิวหรูอยู่สบาย ล่าสุดเนี่ยนะครับแพทองธารชินวัตรได้พูดถึงอาการป่วยของนักโทษชายทักษิณชินวัตร โดยบอกว่าอย่างนี้ครับ ตอนนี้มีอาการอ่อนเพลีย และก็เครียด ที่น่าห่วงคือเรื่องของหัวใจเพราะว่าเคยป่วยเป็นโควิด -19 ต้องเข้านอน ICU เป็นเวลานาน 9 วัน ส่วนโรคปอดนั้นเป็นเรื่องเดิมอยู่แล้วน้ำหนักลดลงมา9กิโลกรัมแล้วก็พบว่ามีจุดที่ปอด นี่แหละครับ แพทองธารว่าอย่างนี้นะครับจะป่วยจริงเท็จแค่ไหนอะไรยังไงเนี่ยไม่มีใครทราบข้อเท็จจริงอย่างแน่นอนแล้วครับแต่งานนี้เนี่ยมีหน่วยงานที่จะต้องรับผิดชอบเพื่อตอบปัญหาคลายความกังวลให้กับสังคมไทยแน่นอนครับคงไม่ใช่แค่กรมราชทัณฑ์ต้นสังกัดเรือนจำพิเศษกรุงเทพเท่านั้น แต่โรงพยาบาลตำรวจนี่ก็ใช่ สำนักงานตำรวจแห่งชาตินี่ก็ใช่ และที่แน่นอนที่สุดเนี่ยคือรัฐนาวานิดหนึ่งหรือว่าเศรษฐาหนึ่งนะครับที่ทำคลอดกันที่ชั้น 14 อาคารมหาภูมิพลราชานุสรณ์โรงพยาบาลตำรวจนี่ก็ด้วย ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับทักษิณชินวัตรไม่ได้เป็นวีรบุรุษของชาตินะครับ ทักษิณชินวัตรไม่ใช่รัฐบุรุษ ทักษิณชินวัตรไม่ใช่นายกรัฐมนตรีที่สร้างคุณูปการให้กับสังคมไทยมากมายสักเท่าไหร่นักแต่ตรงกันข้ามทักษิณเนี่ยเป็นเพียงสิ่งมีชีวิตที่ไร้สามัญสำนึกเท่านั้นเองไม่เคยสำเนียกความเป็นจริงเป็นได้แค่นักโทษที่หนีคดีอาญาหลบหนีกบินบ้านกบินเมืองแล้วก็ไปอยู่ต่างชาตินาน 15-17 ปีด้วยกัน เป็นนักการเมืองลิ้นสองแฉกช่อฉนผลประโยชน์ทั้งทางตรงและก็ทางอ้อมให้กับตัวเองและพรรคพวกมีความเก่งกล้าด้านการตลาดชำนาญในพิชัยสงครามมีสติปัญญาสูงกว่าคนธรรมดา เป็นบุรุษผู้ยอมทรยศคนทั้งโลก แต่ไม่ยอมให้โลกเนี่ยทรยศตน ชอบใช้คนที่มีความสามารถรู้จักใช้คนบริหารจัดการเก่งสามารถปราบประมุขพรรคต่างๆได้เกือบหมดคล้ายกับโจโฉในสามก๊ก ที่ในฉบับภาษาไทยเนี่ยเป็นระดับสมุหนายกเลยทีเดียวนะครับเป็นผู้ที่มีอำนาจมากที่สุดในแผ่นดินเป็นบุรุษผู้ยอมทรยศคนทั้งโลกแต่ไม่ยอมให้โลกเนี่ยทรยศตัวเอง พระราชธรรมวาทีเทศนามงคลธรรมมงคลชีวิตเอาไว้ครั้งหนึ่งว่าชีวิตของเราจะเป็นอย่างไรขึ้นอยู่กับการกระทำทางกายวาจาและใจของเรานั่นเอง เราเลวต่อให้ปลูกไม้มงคลแก้เคล็ดชีวิตก็คงไม่ดีขึ้น และถ้าหากเราทำดีต่อให้ไม่มีไม้มงคลอยู่ในบ้านสักต้นอะไรอะไรในชีวิตก็ต้องดีอยู่วันยังค่ำ ดังคำที่ว่าดีชั่วอยู่ที่ตัวทำสูงต่ำอยู่ที่ทำตัว ถ้าหากว่าแพทองธารเคยอ่านบทพระราชนิพนธ์กฤษณาสอนน้องของสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระบรมานุชิตชิโนรสสมเด็จพระสังฆราชไทยพระองค์ที่7แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ ที่มีเนื้อหาบอกว่าพฤกษภกาสร อีกกุญชร อันปลดปลง โททนเสน่ห์คง สำคัญหมายในกายมี นรชาติติวางวายมาลายสิ้น ทั้งอินทรีย์ สถิตทั่วแต่ชั่วดีประดับไว้ในโลกา ถ้าได้อ่านอย่างเข้าใจเนี่ยก็คงจะเข้าใจได้นะครับว่าทำไมถึงได้เกิดคำถามจากสังคมไทยผ่านสื่อออนไลน์ว่าตกลงเนี่ย ทักษิณชินวัตรเป็นนักโทษหรือเป็นเทวดา แล้วก็จะเข้าใจนะครับว่าทำไมคำตอบที่บอกว่าเป็นเทวดาเนี่ยมาถึงได้เป็นคำตอบที่แสลงหูแล้วก็แสลงใจยิ่งนักนะครับ